โพสต์คลิปเอาไว้นะครับเพื่อจะถามชาวเน็ตว่าเธอควรจะทำยังไงดี
อืม
มันเป็นปัญหาระหว่างเธอกับทางเพื่อนบ้าน
ค่ะ
อ่ามันก็มีเรื่องกันมาก่อนนะแต่ว่าวันที่เกิดเหตุที่เธอเอาคลิปมาโพสต์เนี่ยเธอบอกเธอกำลังจะเอารถเข้าบ้านก็เหมือนกับนั่งทำปาก อยู่อยู่ในรถ
อืมๆ
แล้วเพื่อนบ้านเนี่ยหาว่าด่าเธอ
ค่ะ
อ่าหาว่าเธอไปด่าเขา
หาว่าไปด่าเขา ทำปากขมุบขมิบอยู่ในรถ
ถูกต้อง สุดท้ายเนี่ยมาชกเบ้าตาเธอเลยนะฮะเอาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วผู้ชายเลยนะไปชกผู้หญิงไม่ได้แค่ชกถีบด้วยนะ
อืมใช่ ค่ะ
หลายทีด้วยนะนี่จังหวะเธอจอดรถ มันก็เลยมีกล้องหน้ารถบันทึกเป็นหลักฐานไว้หมดเลย อ่าก็บอกให้น้องในบ้านเนี่ยหลบก่อนนี่เปิดประตูนี่พุ่งเข้ามา บ้านอยู่ตรงข้ามกัน
อื ม
นี่
ถีบ
ดูสิ
อืม ไม่หยุดเลยอะ
ถามว่าเอ๊ะทำไมเธอถึงต้องถามชาวเน็ตว่าเธอควรจะทำยังไงดี
ค่ะ
นะฮะท่านผู้ชมครับเรื่องราวเป็นแบบนี้นะฮะหญิงสาวผู้เสียหายบอกว่าคนก่อเหตุเป็นลูกชายของเพื่อนบ้านอายุสิบแปดปีนะคนก่อเหตุนะทำร้ายเธอขณะเธอลงไปเปิดประตูรั้วเพื่อจะถอยรถเข้าบ้าน ลูกชายเพื่อนบ้านเนี่ยนั่งดักรอเธออยู่ที่หน้าบ้านอยู่แล้ว
อืม
พอเห็นเธอก็วิ่งเข้ามาตามภาพในกล้องวงจรปิดเลย จากนั้นพ่อเลี้ยงของเธอซึ่งเป็นชาวต่างชาติเนี่ยก็เข้ามาช่วย แล้วก็พาเธอกลับเข้าบ้าน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามสิบสิงหาคมที่ผ่านมานะครับเป็นหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี นี่เธอก็บรรยายเอาไว้ยาวเหยียดเลยนะฮะใน Facebook นะครับถามว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรเธอบอกว่า มันเริ่มมาจากในคืนก่อนหน้าวันเกิดเหตุวันเกิดเหตุคือสามสิบสิงหาคมนะ
ค่ะ
คืนวันนั้นเนี่ยบ้านเธอจัดงานเลี้ยงเป็นงานเลี้ยงวันเกิดให้กับแม่ของเธอนั่นขวามือคือพ่อเลี้ยงเธอเป็นชาวต่างชาติตอนมาช่วยพาเธอเข้าบ้านนะฮะ เธอก็จัดงานเลี้ยงวันเกิดให้แม่แล้วก็มีการสังสรรค์กันก็เปิดเพลงนะสังสรรค์กัน ปรากฏว่ามีคนไปแจ้งตำรวจฮะ เรื่องบ้านเธอเนี่ยส่งเสียงดัง แล้วช่วงที่ตำรวจมาเนี่ยแม่ของชายคนก่อเหตุเนี่ยก็เดินออกมายืนดูอยู่หน้าบ้าน ทำให้มีปากเสียงกับบ้านของเธอเพราะฝั่งบ้านเธอก็คิดว่าแม่ของผู้ชายคนนี้ที่บ้านอยู่ตรงข้ามเนี่ยเป็นคนแจ้งตำรวจ ก็มีการต่อว่าด่าทอกันไปมาต่อหน้าตำรวจในคืนวันนั้นตำรวจก็ไกล่เกลี่ยเรียบร้อยนะสองฝั่งก็แยกย้ายจากกันคิดว่าเรื่องจะจบไปแล้ว ไม่คิดว่าลูกชายของนี่ เพื่อนบ้านเนี่ยจะแค้นแทนแม่ แล้วดักรอทำร้ายเธอในวันรุ่งขึ้น
อืม
นี่ฮะหลังเกิดเหตุเธอก็ไปแจ้งความที่สภ.เมืองจันทบุรีนะฮะตำรวจก็เรียกนี่ดูเธอโดนเข้าไปนะฮะ
โอ้
ชกเข้าไปนี่เข้าโหนกแก้มเบ้าตา
โอ้โฮ
โอ้โห แล้วผู้ชายอ่ะไปทำร้ายผู้หญิง
ค่ะ
นี่พอตำรวจเรียกมาเจรจาสอง
โอ้ อื้อฮือ อันนี้ม่วงเลย
นี่เห็นไหม ตำรวจเนี่ย บอกว่า ตอนที่เรียกมาเจรจาไกล่เกลี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะ ผู้ชายคนก่อเหตุชายวัยสิบแปดปีคนนี้อ้างว่า ตอนที่เธอมาจอดรถอยู่หน้าบ้านเนี่ยแล้วเขานั่งอยู่หน้าบ้านใช่ไหม เห็นเธอทำปากขมุบขมิบอยู่ในรถ เหมือนกับด่าเขา เธอบอกเธอไม่ได้ด่าเขานะเธอคุยกับลูกชายเออมีลูกชายอยู่ในรถ
อืม
ตัวผู้ก่อเหตุเองก็บอกว่าเขาไม่มีงานไม่มีเงินด้วยไม่ขอรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น ถ้าจะเอาผิดก็ขอยอมติดคุกก็แล้วกัน
อ้าว
นี่ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะก็ต้องทำเรื่องเนี่ยส่งฟ้องศาล แต่มันก็คงต้องใช้เวลาอีกนานเนื่องจากผู้ชายคนนี้อายุก็คือสิบแปดปี
ค่ะ
ยังเข้าข่ายในในเรื่องของเยาวชนนะฮะแล้วก็ยังคอยหาเรื่องข่มขู่คุกคามคนในบ้านเธออยู่ตลอด หลังจากเกิดเหตุตั้งแต่สามสิบสิงหาคมจนถึงวันนี้เธอก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์เพื่อถามชาวเน็ตว่า เธอควรจะทำยังไงดีเพื่อให้เรื่องนี้ยุติ
นั่นน่ะสิคะ บ้านอยู่ตรงกันข้ามกันด้วย
โดยที่เธอก็จะได้ไม่ต้องคอยระแวงว่าจะถูกทำร้ายอีก
ค่ะ
อ้าว
ทำยังไงดีคะพี่อุ๋ย <chuckles>
ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร
โอ้โฮ อยู่ยากเลยแบบเนี้ย
ก็ต้องเรียกมาคุยอ่ะใช่ไหมก็ต้องคุยกับแม่เขาด้วย
ค่ะ คุณพ่อคุณแม่เขาเออก็
ใช่ไหมกับตัวเขาด้วย
ค่ะ
แล้วก็ทางที่ดีก็หาตำรวจตำรวจเป็นคนกลางอีกสักรอบหนึ่ง
อืม นะคะ
อืม